สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามา ชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ อยู่ที่ฝูงของเสี่ยบูนนะครับ กำลังสีล่อปล่อยนะครับพี่น้องสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนฝนตก
เมื่อคืนฝนตกครับ ก็ตกไม่เยอะเท่าไหร่หรอกตกปล่อยๆ
ครับ
แต่ก็พอเปียกอยู่ตกนาน
นี่นะครับ
มอมเลย จากเมื่อวานตัวเกลี้ยง
<laughs> เมื่อวานยังสะอาด นะครับ ก็มอมแมมหน่อยนะครับก็เป็นธรรมดานะพี่นะ
ๆครับ
ของวัวไล่ทุ่งนะครับ ตากแดดตากฝนนะครับ มีคนทักเข้ามาในเพจแล้วไอ้ตัวแดงตัวผู้อะครับ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับ
น่าจะตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวแดง
ไอตัวรอเลยอ่ะ
ครับ ที่เปิดไว้ 30,000ไหมพี่เนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ไปตอบเขาเลยนะครับเพิ่งเห็นเมื่อกี้
<laughs>
<coughs> กำลังจะปล่อยนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้ง
กำลังมายืนเข้าแถวรอ
<laughs> เริ่มหิวแล้วนะครับนี่
เริ่มหิวแล้วพอเห็นเราเดินมาก็ เดินมาเข้าแถวรอออกคอกแล้ว
นะครับ วัวอ้วนสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณกี่ตัวครับพี่
ประมาณ200ครับ
200นะครับ
เมื่อวานยังไม่ได้ชี้ตัวนี้ให้ดูอีกตัวหนึ่ง
อ๋อนี่นะครับ
โบทเข้ม
ตัวชุดที่เปิดเริ่มต้น 35,000 นะครับ
ใช่ครับ
ชุดยานมนะครับรุ่นนี้มีประมาณ10ตัว10กว่าตัวนะครับ แม่ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย เลือดสูงๆนะครับ เดี๋ยวลูกโตขึ้นก็จะ ไม่หนีกันนะครับกับแม่หรืออาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ
อาจจะดีกว่า
อาจจะดีกว่านะครับเพราะพัฒนาขึ้นไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ใครเอาไป จดทะเบียน TF เองก็ได้นะครับเป็นแบรนด์ตัวเองก็ได้นะครับ ขอเบอร์ไปนะครับขอใบพ่อไปนะครับ นี่ตัวนี้ก็ใช่ไหมพี่ข้างหลังนะครับ
ใช่ครับเนี่ยแม่เขา
นี่นะครับแม่ลูกเลยนะครับ นี่แม่เขานะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับพี่น้อง
ก็มาเที่ยวได้ครับไม่มาซื้อมาดูก็ดีใจแล้ว
<laughs> มาเที่ยวมาหาได้นะครับเพราะอยู่คนเดียว <laughs> อยู่ฝูงคนเดียวนะครับ
ไม่จำเป็นต้องมาซื้อ
เลี้ยงคนเดียวตอนเช้าๆเราดูอะไรบ้างครับพี่
ก็จะเข้ามาดูวัวคลอดลูกไหมวัวเจ็บวัวป่วยไหมนะครับ
ครับ
ช่วงเช้าก็จะต้องเข้าคอกทุกเช้า คือตื่นมาเราก็ จะเข้าคอกก่อนยังไม่ทำอย่างอื่น
ตรวจวัวก่อนนะครับ
ใช่ต้องตรวจวัวก่อนครับ เพราะบางทีมันจะคลอดเราไม่รู้
ช่วง ครับ
บางทีมันอาจจะคลอดไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ได้ช่วยมันได้ ทันเวลา
กลางคืนเราดูไหมพี่
ถ้าสังเกตเห็นตัวไหนมันจะคลอดอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องดูบ้าง
ครับ
ดูแล้วก็กะเวลาว่ามันจะคลอดประมาณไหน
เพราะมันก็จะมีช่วงเจ็บท้องแล้วก็คลอดมันก็จะมี
ใช่บางตัวอาจจะเจ็บนานบางตัวก็เจ็บแป๊บเดียวมันก็คลอดอย่างเงี้ยก็มีครับ
ครับ
จะเป็นงานทุกเช้าที่ต้องทำก็คือต้องเข้าคอกทุกเช้าครับ
ต้องดู นี่นะครับ
วัวเจ็บวัวป่วยก็จะมีตอนเข้าคอกนี่แหละเราก็จะ เห็นซึมๆอะไรเงี้ยเราก็จะเห็น
ครับ
แล้วพอปล่อยออกไปเราตามไปดูตอนมันกินหญ้า พักนึง ก็จะรู้ตัวไหนไม่กินหญ้าตัวไหนซึมตัวไหนป่วย
หน้าฝนนี่ส่วนมากจะเป็นอะไรครับพี่
ก็เป็นตามฤดูมันพี่หน้าฝนก็เป็นไข้แหละส่วนมากก็จะเป็นไข้ขา
ไข้ขาแข็งนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราเจอเราต้อง ดูแลยังไงครับพี่ฉีดยา
ไข้ใช่ครับก็ฉีดยาเองครับ
ขาแข็งนี่เรา เขาใช้ยาตัวไหนพี่
ผมฉีดไดโคลฟีแนคครับ
ขาแข็งก็ถือว่าเป็นโรคที่
ขาแข็งถ้าเราเห็นไวถ้าไม่ถึงขั้นนอนลุกไม่ขึ้นอ่ะถ้าเราเห็นพอเริ่มซึมๆตึงๆขาเราฉีดอ่ะเข็มเดียวอยู่ครับ
ครับ แต่ส่วนมากที่เป็นหนักๆแล้วก็สูญเสียก็คือ ดูแล้วมันหนักแล้ว
มันเห็นช้า
ครับ
ถ้าเราเข้าคอกทุกวันอย่างเงี้ยผม วัวที่เลี้ยงมาผมก็ยังไม่เคยสูญเสียเพราะไอ้ไข้ขาแข็งนะ
ครับ
ครับ
จะต้องหมั่นดูนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าดูแลทันฉีดยาทันก็ไม่มีปัญหานะครับ
ทุกโรคเลยพี่
ครับ
ถ้าเราเห็นทันเวลามันก็เหมือนคนนี่แหละถ้าเราเริ่มเป็นเราไปหาหมอมันก็ มีโอกาสหายไว
ครับ
ดีกว่าเป็นเรื้อรัง ดีกว่าเป็นไปนานๆแล้วเราค่อยรักษา
นี่ตัวนี้ เดินตามดีจังเลย
เชื่อง
นี่นะครับ ว่าฝูงนะครับบ่มีสะพายนะครับแต่ว่าเชื่องนะครับ
นี่ตัวนี้ตั้งแต่รุ่นที่ น้องสร้อยตั้งแต่รุ่นที่คนติดตามเยอะตัวเนี้ย
ครับ
ครับตอนนี้ท้องแล้ว
นี่นะครับ
ท้องใกล้คลอดแล้ว ตอนเล็กๆน่ารักครับหนังย่นอ้วน มั่มๆเลย
<laughs> หนาตึ๊บเลยนะพี่น้องกระดูกแข้งขาดี
ตอนนี้ท้องหลายเดือนแล้ว
ท้องนะครับ อ้วนสมบูรณ์ดีนะครับพี่น้อง หน้าฝนนะครับ
มีหน้าฝนปีนี้นะครับค่อนข้างจะอ้วน ทุกทีจะยุบยุบลงกว่านี้
พ่อตอนนี้ใช้กี่ตัวพี่
4 ตัวครับ
4ตัวนะครับพ่อวัว
ก็ผัดกันมา
ผัดกันมานะครับเอามาทีละตัวเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับเอามาทีละตัว
ผมก็มาทีละตัวเพราะว่าพ่อวัวที่ผมใช้อายุมันไล่เลี่ยกันเลยไง
อ๋อ
ถ้ามันเอามาปล่อยด้วยกันมันขวิดกัน
ครับ
สู้กันกลัวมันเจ็บขา
นะครับเดี๋ยวออกมาดูกว้างๆ
เฮ้ย ลูก
มอมแมมเลยนะพี่น้องก็เป็น ปกตินะครับ
ตัวนี้ก็ใช่
ตัวนี้ก็ใช่นะครับชุดที่เปิดเริ่มต้น 35,000 นะครับ 35,000 30,000 กว่า 40,000 แล้วแต่ตัวนะครับ
อะไร
ใครสนใจใน พันธุกรรมช่วงนี้ก็ถือว่าน่าเก็บนะครับ ราคา ก็ถือว่าถูกกว่าช่วงก่อนมากนะครับ
ถูกกว่าเยอะเลยครับ
แล้วก็ ขายตาม ตลาดนะครับ ลงก็ลงแต่ว่าก็ไม่ได้ลงแบบ เหมือนวัวเนื้อนะครับ
ใช่ครับ พอลงปรับลงก็น่า จะลง สุดได้แค่นี้แหละครับ <laughs> ถ้าลงกว่านี้ก็
<laughs>
น่าจะขายไม่ได้แล้ว
เพราะว่า ด้วยพันธุกรรมนะครับเพราะพ่อวัวแต่ละตัวก็ คัดมาซื้อมาก็ ไม่ธรรมดานะครับ เราเริ่มปล่อยกี่โมงครับพี่ปกติ
ปกติก็ประมาณนี้แหละครับ7 โมงกว่า8 โมงกว่า ก็ไม่เกิน9 โมงครึ่งแล้วแต่วันไหนเรามีงานวันไหนเรายุ่งไม่ยุ่ง
ครับ
ถ้าวันไหนไม่ยุ่งเราก็ปล่อยเช้าหน่อย ถ้าวันไหนยุ่งยุ่งต้องจับนู่นทำนู่นทำนี่ก็9 โมงกว่า
ครับ ช่วงนี้ก็อยู่คนเดียวก็ถือว่าสบายนะครับ
ครับ
เลี้ยงคนเดียวสบายนะครับเพราะว่า ข้าวอะไรก็เกี่ยวไปหมดแล้ว มีใกล้คลอดไหมครับพี่ช่วงนี้
ใกล้คลอดมีอยู่หลายตัวอยู่ครับ ที่ไวๆเลยนี่ก็5-6 ตัว ที่จะคลอดได้เลย
ก็ต้องเฝ้า ระวังเฝ้าดูนะครับ
ครับ ต้องคอยดูนี่ตัวหนึ่ง
โอ้นี่นะครับ ใกล้คลอดนะครับ นมลงแล้วนะครับเนี่ย มีวัวเป็นสัตว์นะครับ ไหนดูบรรยากาศนะครับพี่น้อง ยามมื้อเช้านะครับ อันนี้เป็นพ่อวัวนะครับเนี่ย PC นะครับเถาโบ๊ทเข้มๆนะครับ นี่ครับดู ต้องตรวจดูนะครับนี่เดินดูรอบๆตรวจดู ปล่อยปละละเลยไม่ได้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ อันตรายนะครับลูกวัวที่คลอดก็ต้องดู สังเกตอาการ นะครับดีๆเดี๋ยวมันชื้นนะครับ เดี๋ยวปอดติดเชื้อเดี๋ยวฝนเดี๋ยวเหยียบกันทับกันนะครับ <coughs> เอิบเอิบ มีงัวเป็นสัตว์นะพี่น้องกำลังขึ้นนะครับ นี่ผมให้เบิ่งเกต แม่งัวนะพี่น้อง มีแต่เลือดสูงๆแล้วนะครับพี่น้อง
ครับ เดี๋ยวผมโทรกลับแป๊บนึงพี่พอดี
ก็บ่แม่นเรื่องที่ ยากสำหรับคนมักนะครับแต่ก็บ่แม่นเรื่องง่ายที่ สำหรับมือใหม่นะครับในการเริ่มเลี้ยง ต้อง รู้จักโรคงัวนะครับรู้จักอาการนะครับ ฉีดยาเป็นนะครับ เบิ่งอาการออกแยกอาการออกนะครับ งัวเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับโรคตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็ยาที่ต้องฉีดนะครับยาที่จำเป็นนะครับ เลี้ยงหลายปานนี้ขั้นฉีดยาบ่เป็นก็ถือว่า เสี่ยงนะครับเสี่ยงต่อการสูญเสียมากๆเลยนะครับ ลดต้นทุนได้หลายนะครับพี่น้องฉีดยาเป็นนะครับ ยังปกตินะพี่ไม่มีเจ็บไข้ได้ป่วย
ไม่มีป่วยนะ
ไม่มีป่วยนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนปล่อยนะครับพี่น้อง
โน่นแม่โน้นก็ไม่ทอด
ใกล้คลอดนะครับอู้นมลงแล้วนะครับ
เริ่มลงกินเริ่มย่อน
นี่นะครับ
แม่นี้นี่ ใหญ่ๆเลย
ไซส์ใหญ่เลยนะครับ อย่างนี้ก็ น่าจะประมาณอาทิตย์ได้ไหมพี่
ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณอาทิตย์นะครับ7 วันนะครับ แต่ก็ต้องเฝ้าดูตลอดนะครับ
แม่นี้ก็ใกล้แล้ว
นี่นะครับ
ดูแล้วแม่นี้น่าจะก่อนเขา
มีแม่อีกตัวแม่ที่มีเขาเดินไปนู่นแล้วนะครับ
เสียงบวมอะ บวมหย่อน
ตัวนี้บวมใหญ่กว่าเพื่อนนะครับเนี่ย
แล้ว น่าจะก่อนเขา
น่าจะคลอดนะครับ ท้ายเริ่มยุบแล้ว
แม่นี้จ่ายลูกดีมากเลย
นะครับ
จ่ายลูกดีเลี้ยงลูกอ้วนตัวมันก็ไม่เท่าไหร่นะ ตัวมันก็จะได้แค่สีโบ๊ทเข้มดี
ครับ
ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย
ต้องดูผลงานอย่างเดียวนะพี่นะ
ใช่ครับแต่ผลงานนี่ไม่เคยพลาดเลย
นะครับ
ช่วงพีคๆก็เคยได้70,000ลูกมัน
ลูกกันนะครับ
ครับลูกแดงตัวเดียวตอนรุ่นยานม
โอ้นี่นะครับพี่น้อง แม่ก็ถือว่าเป็นกลางๆนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าคัดไว้ล่ะนะครับเพราะว่า กว่าจะเจอนะครับอย่างนี้
ใช่
จ่ายลูกดีๆ
จ่ายลูกดีไม่เลือกพ่อนี่หายาก
หายากนะครับ
ทำนมดีเลี้ยงลูกอ้วน
เป็นลักษณะแม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ที่ต้องเก็บนะครับ
ตอนนี้ให้ลูกตัวเมียมาหลายตัวแต่ไม่เคยได้เอาไว้เลยครับ ตัว
ขายหมด
มันต้องขายอ่ะมันสวยแล้วบางทีเราจะไม่ขายมันก็ คนเขาก็ขอบ้างอะไรบ้าง
มันก็ต้องขาย
บางที ใช่ครับบางทีเขาก็ เราจะไม่ขายจะเก็บไว้เก็บไว้บางทีไล่ราคาจนเราต้องขายก็มี
คือเรา
ลูกมันสวยครับ
ก็ต้องขายตอนเขาอยากได้นี่แหละนะครับ
ใช่
ในการเลี้ยงนะครับก็
เพราะว่าอย่างน้อยแม่ก็ยังอยู่กับเราเดี๋ยวเราก็ได้ลูก
ครับ ช่วงที่คนมาให้ราคาเนี่ยต้องขายนะพี่น้อง รักแค่ไหนก็ต้องขาย
ใช่ครับ
เพราะว่า
เลี้ยงไม่ขายเลยมันก็ ไม่ได้เราเลี้ยงเราก็เลี้ยงเป็นอาชีพไง
<laughs> ครับ
ตัวนู้นสวยก็เก็บตัวนี้รักก็เก็บทีนี้สรุปไม่มีขายเลยก็ไม่มีรายได้จากมันเลยไม่มีรายได้จากตรงนี้เลย
ไม่ ตัวจะขายไม่มีใครซื้ออีก
ใช่
นะครับ เราก็ต้องขายนะพี่น้อง ตัวที่เขาอยากได้นะครับ เราก็ได้ราคา
พอใครมาเขาก็อยากได้ของสวยอะเนาะสมมติมาดู
ครับ
อย่างนี้ชอบตัวนี้แล้วเขาก็ไม่อยากได้ตัวอื่น
ครับ
เหมือนเรานี่แหละ
เราก็ต้องขาย
ครับ
นะครับ
เราไปดูเราก็ยังอยากได้
ของสวย
ตัวที่ชอบเลย
ครับ
อันนี้เขาชอบตัวนี้จะให้เอาตัวอื่นเขาก็ ว่า นี่ก็ใช่
นี่นะครับ
12ตัวรุ่น
12 ตัวเริ่มต้น ตัวละ 35,000 นะครับ ชุดนี้ เดี๋ยวให้ดูข้างบนป่ะเดี๋ยว ดูกัน เดี๋ยวรอดูการปล่อยนะพี่น้อง
เดี๋ยวไปถ่ายทางนู้นก็ได้พี่เดี๋ยว
ได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศการปล่อยนะครับ พี่น้องอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ